อ่า แล้ว
ทำไมอ่ะ
แล้วค่ะ ออกกำลังกายก่อนแล้ว เอาไปทางไหนอีกล่ะ เดี๋ยวลงหลุมเดี๋ยวลงหลุมนะ โอเค ระวัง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  ระวังระวังหน่อย
หาไม้ฉลามไม่เจอเลย
ไปเลย
เอาจะ
ตอนนี้ถอดล้อออกไหม
ไม่ถอด
ไม่ถอดเหรอไม่เกือบเนี่ย
ไม่ถูก
เวลาไปแล้วอย่างไวแล้วเวลาโอ้ อากาศดีนะครับวันนี้ร่มเลย มันฝนจะตก
เลย
มันฝนจะตกเลยวันเนี้ย ออกกำลังกายเช้าทุกวันเลยนะปิดเทอมแล้วเด็กๆเด็กปิดเทอมแล้ว เอาแล้วเรา
ได้
อาทิตย์แล้ว <laughs> ไหวเปล่า
อยู่
ไหวไหมทิ้งเหนื่อยแล้ว เวลาปล่อยเลยเวลา
ฉลาม ตอนนี้ร้องเพลงไปก่อน เคยได้ยินไหมฉลามหรือเปล่าเคยฉลามหางชมพูเคยได้ยินไหม
เอาทิปตา เวลามาแล้ว ถ่ายเวลาดีกว่าก็เล็กไม่ถีบแล้วนะ
เห็นไหมฉลามหรือเปล่าเคยฉลามหางชมพู บาย เคยได้เห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงินเคยได้เห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลามหางน้ำเงินเคยได้เห็นพ่อฉลามหรือเปล่าพ่อฉลาม หางสีเหลืองเคยได้เห็นลูกฉลามหรือเปล่าลูกฉลามหางสีเหลือง
อ่า
เคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลาม เคยเห็นแม่ฉลามหรือเปล่าแม่ฉลาม
เอาสัก
ฉลาม
100 รอบไปเลยนะพี่นันนะ เขาเล็กกี่รอบดีเขาเล็กนะ
โอ๊ย
เด็กเร็วเร็วขยับไปเร็วชนรถเขา
พักแล้ว
เดี๋ยวชนรถเขานะ
ไม่ได้เห็นแม่ฉลามหรือเปล่า แม่ฉลามพ่อฉลามลูกฉลาม
อ่า
ย่าฉลามปู่ฉลาม อยู่ไหนกัน พิงฟองช่วยด้วย ไม่ใช่ฉันคือพิงฟองนะ เพราะว่า
อะไรคนนี้เนี่ย
ฉันเป็นพิงฟองเพราะว่าฉันตัวสีชมพูแล้วก็จักรยานสีชมพู
เออ นี่พี่ลาใส่ชุดสีชมพูเนี่ย
อ้าวพ่อ จำได้ว่าพ่อฉลามติดเชื้อไวรัสซอมบี้นี่
<laughs> เล่นการ์ตูนอะไรครับ เอาตาเร็ว
เพื่อนๆมีช่วยพิงฟองหาแม่ฉลามหน่อย
อืม
พิงฟองหาไม่เจอ เฮ้
เฮ้ยระวังระวังนะเข้าหลุมนะตกหลุมนะ
เพื่อนๆช่วยพิงฟองมาตามหาพ่อฉลามด้วยนะ เพื่อนๆช่วยพิงฟองตามหาพ่อฉลามหน่อย
เฮ้ยได้ชนรองเท้ามาเลยแล้ว
แต่ว่าไม่ใช่นะหนูนั่งรถบัสจิ๋ว พี่พวกเรานั่งรถบัสจิ๋วใช่ไหม
น้ำอ่ะ
นั่งจิ๋วจิ๋วขับง่ายมาก ไปไหนก็ถึง ขับไปเอง สวนทางกัน <laughs> ป้าป๋า
เขาเรียกระวังพี่ลาด้วยนะเดี๋ยวพี่ลาชนเลย
หนูเป็นรถบัส หนูเป็นรถบัสกระต่าย
เคที่บายแล้วบายแล้ว
โอ้ยไม่ใช่หนูเป็นรถบัสแมวเหมียวของพี่เป็นรถบัสกระต่ายหนูเป็นรถบัสแมวเหมียว แว้
ตกใจแล้ว เออระวังระวังระวัง โอเคบายบายไปแล้วเล็กบายบายเลย
ระวัง รถบัสชนกัน
เล็กบายบายเลย เอาให้เสียงเลยบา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 ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอเค
โอ้ อะไร